สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้มาพบกันอีกครั้งกับ Mahadevi phayakorn ความศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกๆคลิปวิดีโอ มหาเดวีมักจะพูด สิ่งนี้อยู่เสมอคือความศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ขอบคุณสำหรับคำชื่นชมจากทุกคนที่มีให้กับ Mahadevi phayakorn มีความปลื้มใจเป็นที่สุดค่ะสำหรับการทำนายให้กับทุกๆคน ในคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เราจะมีการทำนายประจำอาทิตย์ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และวันเสาร์ค่ะ ในสัปดาห์นี้ก็เช่นกัน เราจะมาเริ่มต้นการทำนายวันแรกคือวันอาทิตย์ ช่วงสัปดาห์วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด วันอาทิตย์จะมีเรื่องกลุ้มใจ ทุกข์ใจเป็นกังวลใจกับเกณฑ์การงาน อาจจะมีเรื่องงานที่เข้ามาเพื่อที่จะให้เคลียร์ให้ตัดสิน อาจจะมีเกณฑ์ความทุกข์เกิดขึ้นกับเกณฑ์การงานค่ะ จะได้เงินก้อนใหญ่ จะมีเกณฑ์เงินก้อนใหญ่เข้ามา อาจจะเป็นเงินที่จะได้จากลูกหนี้ จากเงินตกเบิก จากธนาคาร จากแหล่งเงิน จะมีเงินก้อนเข้ามานะคะ แต่ถึงแม้จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา แต่ในวันอาทิตย์ก็มักจะต้องใช้จ่ายเยอะ ขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้ เพราะการเงินอาจจะมีจ่ายออกไปมากกว่ารับ หรือจะมีเกณฑ์การเงินมีเข้ามาจ่ายออกไป ถึงจะมีเข้ามาเยอะ แต่ก็จ่ายออกเยอะ ขอให้ระมัดระวังในการใช้จ่ายด้วยนะคะ สำหรับคนวันอาทิตย์ แต่ก็มีโชคอยู่บ้าง ก็หมายถึงว่าคุณจะได้โชค ได้สิ่งดีๆ จากคนรักของคุณ อาจจะเป็นเงิน เป็นทอง เป็นความรัก เป็นความสุขจากคู่ครองของคุณค่ะ สรุปแล้วในสัปดาห์วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ของเดือนมกราคมของวันอาทิตย์ จะมีเรื่องกลุ้มใจ เป็นกังวลใจกับการงาน แต่จะผ่านพ้นแก้ไขไปได้ การเงินจะมีเข้ามาจ่ายออกไป ก็ขอให้เซฟระมัดระวังในการเงิน แต่ความรักสุขสดชื่นดีค่ะ จะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆกับคนรักนะคะ การเดินทางไกลช่วงนี้เดินทางเพียงเล็กน้อยไม่ค่อยได้เดินทางเท่าไหร่ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีปัญหาค่ะ สำหรับคนวันอาทิตย์ เรามาต่อกันที่คนวันจันทร์ คนวันจันทร์จะมีเรื่องเจ็บปวดหัวใจเกิดขึ้น จะมีเรื่องทุกข์ กลุ้มเป็นกังวลกับคนที่รัก อาจจะพลัดพรากจากคนรัก อาจจะมีเรื่องเศร้าเป็นกังวลกับความรักนะคะ ขอให้ควบคุมสติในความรักให้ดี มันจะผ่านไปได้ถ้าเรามีสติ ไตร่ตรองทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าใจร้อนเกินไป แล้วสิ่งนั้นจะไม่ล่มสลายนะคะ ระวังหัวใจด้วยนะคะ อุบัติเหตุมีวันจันทร์ในรอบสัปดาห์นี้ระวัง อุบัติเหตุ สิ่งไม่ดี การเดินทางก็ขอให้ระมัดระวัง เพราะจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น แต่จะได้โชคจากคนผิวดำค่ะ คุณจะมีโชค มีสิ่งดีๆ เข้ามาจากคนผิวดำ คนผิวดำจะนำโชค นำสิ่งที่ดีๆ นำความสุขมาให้กับคุณนะคะ และในช่วงสัปดาห์นี้ของคนวันจันทร์ คุณอาจจะได้สิ่งใหม่ๆ บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ สิ่งใหม่ๆ ทำไม Mahadevi phayakorn บอกว่า เอาทำไมเศร้า แต่ทำไมถึงมีความสุข คนเราไม่ได้มีสิ่งเดียวเสมอไป ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ แม้เราจะทุกข์ เราต้องพยายามหาหนทางแห่งการแก้ไข เพื่อให้พ้นจากความทุกข์ให้ได้นะคะ ระมัดระวังควบคุมหัวใจ ตัดสินใจด้วยความมีสติ แล้วความเจ็บปวดจะมาลายหายไปนะคะ สิ่งใหม่ๆจะมีเข้ามา แต่การเดินทางใกล้ไกลขอให้ระมัดระวังอุบัติเหตุ เพราะอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น จะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆจากคนผิวดำค่ะ เรามาต่อกันที่คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารนั้นช่วงนี้เกณฑ์การงานไม่ได้ดังใจ ระมัดระวังการงานที่ไม่ได้ดังใจ ทำอะไรไว้ไม่ได้ตามเป้า คิดอะไรไว้ไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ การงานอาจจะมีความยุ่งเหยิงที่ต้องเคลียร์ต้องตัดสินใจ แล้วไม่ค่อยได้ดังใจเท่าไหร่กับเกณฑ์การงานนะคะ ช่วงสัปดาห์นี้ของคนวันอังคาร หวังอะไรไว้ไม่เป็นตามเป้า คิดอะไรไว้ก็ไม่ได้ดังใจหมาย ก็นั่นก็หมายถึงว่าระมัดระวังข้อตกลง เพราะมันอาจจะเป็นการที่คุณโดนเอาเปรียบนะคะ ขอให้ระมัดระวังในเกณฑ์การงานที่ไม่ได้ดังใจ สุขภาพ ระมัดระวังการเจ็บป่วย ไม่สบาย ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัด ถึงอาจจะล้มหมอนนอนเสื่อไปเลยก็เป็นไปได้ ขอให้ระมัดระวังนะคะ สำหรับคนวันอังคาร ระวังสุขภาพ แต่ความรักนั้นจะมีคนที่มีอายุน้อยกว่านำความรักมาให้กับคุณ เป็นความรักอาจจะเป็นความรักหนุ่มสาว หรือถ้าเป็นปกติแล้วอาจจะได้โชค ได้สิ่งดีๆ จากคนอายุน้อยกว่าค่ะ การเงินเป็นไปโดยปกติได้มาจ่ายไป แต่ก็มีเหลือเก็บค่ะ สำหรับคนวันอังคาร สรุประมัดระวังสุขภาพ การงานขอให้มีสติ เพราะอาจจะไม่ได้ดังใจ เด็กจะนำโชคนำข่าวดีนำสิ่งที่ดีๆมาให้นะคะ เรามาต่อกันที่คนวันพุธ คนวันพุธช่วงสัปดาห์นี้จะเหนื่อยกับการงาน จะมีเรื่องให้ต้องทำ ต้องตัดสินใจ เดี๋ยวก็เรื่องนู้น เดี๋ยวก็เรื่องนี้ที่ต้องแก้ไขต้องฟันฝ่าอุปสรรค แต่อุปสรรคที่มีอยู่นั้น คุณจะฟันฝ่าไปได้ค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา ถ้าไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมาค่ะ คุณจะได้โชค ได้สิ่งที่ดีๆจากคนทางไกล คนทางไกลนั้นอาจจะเป็นคนรัก อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นญาติ ที่เรารู้จักเขาจะนำโชคนำข่าวดีมาให้กับคนวันพุธนะคะ การงานถึงแม้จะมีอุปสรรค แต่บอกได้เลย สิ้นเดือนมาคุณจะมีโชค มีสิ่งที่ดีๆนะคะ สำหรับคนวันพุธจะได้ข่าวดีจากทางไกล การงานจะฟันฝ่าไปได้ การเงินจะได้โชคลาภก้อนใหญ่ การเดินทางไกลปลอดภัยดีค่ะ ความรักอาจจะมีสิ่งที่ดีๆ อาจจะมีคนนำความรัก เน้นอาจจะมีคนทางไกลนำความรัก นำสิ่งที่ดีๆมาให้นะคะ เรามาต่อกันที่คนวันพฤหัสบดี คนวันพฤหัสบดีอยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่ง บางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร บอกได้เลยถ้าคนวันพฤหัสบดีรอคอยการงาน การงานของคนวันพฤหัสบดีจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ ได้ตำแหน่ง ได้หน้าที่ คนวันพฤหัสบดีจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการงานค่ะ แต่ความรักนั้นให้ระมัดระวัง รักซ้อน ซ่อนรัก รักสามเศร้า ในความรักอาจจะมีมือที่สาม มีเรื่องเศร้าที่จะต้องให้การตัดสินเกี่ยวกับความรักค่ะ ความรักนั้น ถ้ามีรักสามเศร้าเข้ามา มหาเดวีบอกได้เลยว่า สิ่งแรกที่คุณได้รับอาจจะเป็นความสุข แต่สุดท้ายมันคือความทุกข์ค่ะ ใช้สติในการตัดสินใจ อย่าใช้อารมณ์ความต้องการ ขอให้ใช้หัวใจ ห้าสิบ สมองความนึกคิด ห้าสิบ เพื่อให้ balance กันเกิดขึ้น ถ้าสิ่งนั้น balance แล้วคุณจะไม่ทุกข์ ปล่อยวางกับทุกสิ่ง เดินทางสู่สิ่งที่ถูกต้อง แล้วสิ่งที่ถูกต้องจะนำพาความสุขตลอดไปค่ะ ขอให้มีสติกับความรักนะคะ การงานถึงรอคอยก็สำเร็จ เงินถึงรอคอยก็จะได้ แต่หัวใจอาจจะแปรปรวนสักนิดนึง ถ้าคุณควบคุมหัวใจได้ ทุกอย่างจะไปสู่ความสุขนะคะ สำหรับคนวันพฤหัสบดี เรามาต่อกันที่คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นั้น ในสัปดาห์วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด จะมีเกณฑ์การเหนื่อยกับการงาน เหมือนบางครั้งงานแค่นิดเดียวทำไมเราเหนื่อยจัง เพราะว่าในดวงดาวของการ เอ่อ พลังแห่ง power แห่งการต่อสู้ค่อนข้างอ่อนล้าในช่วงปลายปลายเดือน สร้างพลังใจให้ตัวเองให้ได้ เสริมแบตเตอรี่ให้ตัวเองให้ได้ แล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ เพราะวันเวลาจะนำพาให้คุณไปพบกับความสุข ความสำเร็จ เดินทางพยายาม แล้วความสำเร็จ อยู่ตรงหน้าคุณจะได้ของขวัญของมีค่า อาจจะได้เงิน ได้ทอง ได้บ้าน ได้รถ อันนี้คือสิ่งที่ Mahadevi phayakorn ยกตัวอย่างนะคะ คุณอาจจะได้บาย คือคนเรายกตัวอย่างไปเลยได้ไม่เหมือนกัน บางคนนั้นได้บ้าน บางคนนั้นอาจจะได้เงินนะคะ แต่ขอบอกได้เลย คุณจะได้สิ่งที่ดีๆเข้ามาค่ะ นะคะ สำหรับคนวันศุกร์นะคะ เอ่อ การงานคุณจะมีการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน สิ่งที่ดีๆจะมีสำหรับคุณนะคะ คุณจะได้โชค ได้สิ่งที่ดีๆ สรุปสำหรับคนวันศุกร์ การงานถึงแม้คุณจะเหนื่อย แต่ขอให้ชาร์จพลัง power ให้กับตัวเอง เพราะเวลาจะนำพาให้คุณไปพบกับความสุข เงินก้อนใหญ่จะมีเข้ามา แต่ความรักนั้นอาจจะมีเรื่องยุ่งเหยิงทะเลาะวิวาทบ้าง แต่เพียงเล็กน้อยไม่ร้ายแรงค่ะ ช่วงปลายเดือนจะมีของขวัญของมีค่าของพิเศษสิ่งดีๆเข้ามา ตำแหน่งหน้าที่การงานจะไปสู่ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ สำหรับคนวันศุกร์ เรามาต่อกันที่วันสุดท้ายคือวันเสาร์ค่ะ คนวันเสาร์ให้ระมัดระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น ทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง บางครั้งเราอยู่นิ่งๆ ทำไมเขามาหาเรื่อง ช่วงนี้ก็ขอให้ระมัดระวัง มีสติในคำพูด ก่อนจะพูดอะไรขอให้คิดด้วยนะคะ เพราะจะมีเรื่องยุ่งเหยิงเกิดขึ้นกับคำพูดของคุณนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังความรัก จะมีเรื่องเศร้า น้อยอกน้อยใจกับคนรัก มีเรื่องทุกข์เรื่องกังวลกับความรัก บางครั้งความรักไม่ใช่หนุ่มสาวเสมอไป อาจจะเป็นเราน้อยใจ เอ่อ น้อยใจเพื่อน น้อยใจลูก น้อยใจบริวาร จะมีเรื่องเศร้านะคะ แต่ทุกอย่างจะผ่านพ้น ไปด้วยพลังใจแห่งความเข้มแข็งของคนวันเสาร์ค่ะ เพราะคุณเป็นคนมีอำนาจบารมี ทุกอย่างจะผ่านพ้นจะคลี่คลายได้ด้วยพลังใจของคุณ จะมีเกณฑ์งานเลี้ยงฉลอง งานสังสรรค์ งานกินเลี้ยง ก็หมายถึงว่าสิ่งที่คุณรอคอยนั้นจะประสบความสำเร็จ จะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน สิ่งที่รอนั้น ถ้ามีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้น นั่นหมายถึงความสุขความสำเร็จนะคะ ความรักอาจจะมีเรื่องเศร้าบ้าง มีการทะเลาะเบาะแว้งบ้าง ขอให้ประคองคู่ในความรักให้ดี แล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ การงานการเงินจะมีเงินเข้ามา จะมีงานของความสำเร็จ จะมีงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานกินเลี้ยงเกิดขึ้น คือความสุขนะคะ สำหรับคนวันเสาร์ค่ะ ครบแล้วทั้งเจ็ดวัน ทุกอย่างนั้น Mahadevi phayakorn ทำนายให้ด้วยความศรัทธาต่อองค์มหาเทพมหาเทวี ขอมหาบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์มหาเดวะมหาเทวีนำพาให้ทุกคนพบกับความสุข ความสำเร็จ ความศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ โอมศักติโอม